สามีกำลังเตรียมใช้ข้ออ้างที่ภรรยาไม่มีลูกให้เขาเพื่อขอหย่าเหตุเพราะเขาหลงรักเศรษฐีสาวอยากเป็นลูกเขยเศรษฐีเมื่อเขารวบรวมความกล้าที่จะพูดจู่ๆภรรยาก็มีอาการแพ้ท้องไม่ใช่ว่าท้องหนักแม่สามีดีใจมากเมื่อได้ยินข่าวรีบพาตู่ตู่ไปพบแพทย์หลังจากตรวจชีพจรก็ท้องจริงๆคนนับไม่เท่ากับสวรรค์จริงๆตู่ตู่กลับมาท้องตอนนี้พอดีแม้ว่าอยากจะทิ้งเธอแม่ต้องไม่ยอมแน่ๆหลังจากที่ตู่ตู่ตั้งครรภ์ก็ถูกแม่สามีปฏิบัติเหมือนกับลูกแท้ๆแต่เจียเต๋อกลับมีสีหน้าเศร้าสร้อยเพราะถ้าทิ้งตู่ตู่ตอนนี้แม่ต้องไม่ยอมอย่างแน่นอนจึงทำได้เพียงซ่อนเรื่องนี้ต่อไปเพราะไม่อยากพลาดโอกาสที่จะได้อยู่กับครอบครัวเศรษฐีเจียเต๋อหลอกพวกเขาว่ามีงานเยอะมากที่เซี่ยงไฮ้จึงไม่มีความคิดที่จะเข้าไปในครอบครัวเศรษฐีแม้แต่น้อยตู่ตู่ยังคงคิดแค่ว่าเจียเต๋อยุ่งมากเธอต้องอยู่บ้านเป็นภรรยาที่ดีหลังจากกลับเซี่ยงไฮ้ชายชราเฉาถามเจียเต๋อว่าพูดคุยกับครอบครัวยังไงแล้วถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็แต่งงานกันในสัปดาห์หน้าเลยเจียเต๋อหลอกพวกเขาว่าแม่เห็นด้วยแล้วและยังโกหกว่าแม่ป่วยหนักไม่สามารถเข้าร่วมงานแต่งงานได้ชายชราเฉาชื่นชมความสามารถของเจียเต๋ออย่างมากแต่แม่ของเสี่ยวจินกลับเห็นว่าเจียเต๋อไม่ดีรู้สึกว่าเขาไม่มีศักดิ์ศรีลูกหลงไปกับคำพูดหวานๆของมันจนหน้ามืดตามัวไปแล้วแม่พูดอะไรลูกก็ไม่ฟังแม่คะทำไมแม่ถึงกังวลจังไม่ใช่ทุกคนที่มุ่งเป้าไปที่เงินของเราไม่นานวันแต่งงานก็มาถึงแม้ว่าแม่ของเสี่ยวจินจะคัดค้านอย่างไม่ลดละแต่ยังแนะนำเสี่ยวจินที่ดื้อรั้นไม่ได้แต่เรื่องที่เลวร้ายมากกว่าอยู่เบื้องหลังวันที่พวกเขาแต่งงานตูตูจากบ้านเกิดพาลูกพี่ลูกน้องจูชื่อไปที่เซี่ยงไฮ้อยากให้เจียเต๋อจัดหางานให้จูชื่อตูตูตามที่อยู่ที่เจียเต๋อทิ้งไว้เพื่อมาหาที่นี่แต่เคาะประตูกลับไม่มีใครตอบในเวลานี้ถูกหวังหาวเพื่อนของเจียเต๋อมาเห็นพอดีได้ยินว่าตูตูเป็นภรรยาของเจียเต๋อหวังหาวไปบอกเจียเต๋อที่กำลังเตรียมงานแต่งงานทันทีภรรยาของคุณมาถึงแล้ว เจียเต๋อบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เขาจะได้เข้าไปเป็นลูกเขยบ้านเศรษฐีแม้ว่าพระเจ้าจะเสด็จมาก็ไม่อาจห้ามมิให้แต่งงานกับเศรษฐีสาวได้แต่คุณจะไปเจอพวกเขาไหมพวกเขาอยู่ชั้นล่างแล้วฉันจะไปเจอแบบนี้ได้ยังไงคุณจะให้ผมพูดกับพวกเขาว่ายังไงบอกว่าฉันไม่อยู่เรื่องนี้ห้ามถูกเปิดเผยฉันต้องแต่งงานโอเคไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวผมจัดการเองหวังห่าวลงไปที่บ้านหลอกพวกเขาว่าเจียเต๋อไปทำงานแล้วอาจกลับมาถึงตอนเย็นจึงจัดห้องให้ตู่ตู่และโจชื่อบอกให้พวกเขารอเจียเต๋ออยู่ที่นี่ส่วนเจียเต๋อก็แอบออกมาจากประตูหลังเขารีบวิ่งไปที่บ้านของครอบครัวเฉาพอใจที่ได้แต่งงานกับเศรษฐีสาวเมื่อเขายกผ้าคลุมขึ้นฉากแต่งงานกับตู่ตู่ก็ปรากฏขึ้นในหัวของเขาบางทีในใจเขาอาจจะยังรักตู่ตู่อยู่แต่ก็ยังไม่สามารถปกปิดความปรารถนาอันมั่งคั่งของเขาได้ตู่ตู่ในห้องห้องเช่ามีความขยันหมั่นเพียรในการทำความสะอาดมากจัดเสื้อผ้าของเจียเต๋อทุกท่าทางแสดงความห่วงใยต่อเจียเต๋อผู้ชายออกไปทำงานรูปลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญมากต้องแต่งตัวให้ดูดีสิ่งนี้ไม่สามารถประหยัดได้ที่จริงพี่ก็เห็นว่าเขาอยู่ในเซี่ยงไฮ้ค่อนข้างลำบากพวกเขาทั้งหิวทั้งเหนื่อยทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลยตูตูนำชามออกไปซื้อเกี๊ยวตอนที่เธอออกไปซื้อเกี๊ยวรถดอกไม้ของเจียเต๋อก็ผ่านไปพอดี ตาบอดเหรอ คุณมองอะไร ในโชว์รูมมีเสื้อผ้าที่สวยมาก คุณดูผู้หญิงใช่ไหม ถ้าคุณกล้ามองผู้หญิงคนอื่น ฉันจะฆ่าคุณตาย คืนเข้าหอ เสี่ยวจินพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าจะไปฮันนีมูนที่ไหน แต่เจียเต๋อกลับไม่มีสมาธิ ในหัวมีแต่ตู่ตู่ เจียเต๋อโกหกว่าเขาลืมเอกสารสำคัญในห้องเช่า ไปแป๊บเดียวก็กลับมา จนเขามาถึงห้องเช่า ตู่ตู่รอจนหลับไป หลังจากเห็นเจียเต๋อก็เต็มไปด้วยจิตวิญญาณในทันที เจียเต๋อบอกว่าเขามาเอาเสื้อผ้าแล้วจะออกไป ต้องออกไปทำงานอีกนาน ตูตูยังคงเข้าใจในการทำงานของสามี หยิบเสื้อคลุมขนสัตว์ที่เธอถักเองให้เขาลองสวมดู แต่เจียเต๋อกลับไม่สนใจเลย หวังว่าพรุ่งนี้เธอจะกลับบ้าน จากนั้นเอาเงินก้อนหนึ่งให้เธอใช้ ทำไมถึงเยอะขนาดนี้เจียเต๋อ คุณไม่ต้องทำให้ตัวเองลำบาก เพราะอยากให้เงินที่บ้านเยอะๆ ไม่ใช่หรอก ทำไมจะไม่ใช่ดูคุณสิ เสื้อผ้าเก่าๆแบบนี้คุณยังคงเก็บไว้ ไม่ใช่ทำให้ตัวเองลำบากแล้วเรียกว่าอะไร คุณสบายใจเถอะ เจียเต๋อฉันรู้ คุณทำงานหนักเพื่อบ้านหลังนี้ เพราะลูกของเราคุณจึงประหยัดแบบนี้ ทำไมคุณพูดมากๆจัง ผมเพิ่งเดินเข้าประตูมาคุณก็เริ่มจู้จี้ คุณพูดพอหรือยัง คุณเป็นอะไรไป เจียเต๋ออดไม่ได้ที่จะกอดตูตูในอ้อมแขน แม้ว่าในใจจะสงสารตูตูมากก็ตาม แต่ก็ไม่อาจต้านทานการยั่วยวนของเงินได้ แล้วจากไปอย่างไร้ซึ่งความคิดถึง แต่เรื่องที่เขามีภรรยาแล้ว ยังคงถูกค้นพบโดยพี่ชายของเสี่ยวจิน เพราะไม่อยากให้เฟยฟาเปิดเผยความลับของเขาเจียเต๋อทุบตีเฟยฟาอย่างไร้ความปราณีจนกลายเป็นคนพิการ ปากของเฟยฟาถือว่าถูกปิดแล้ว แต่ตอนนี้โจชื่อลูกพี่ลูกน้องของเจียเต๋อมาที่เซี่ยงไฮ้เพื่อหางานทำ เรื่องที่เขาแอบแต่งงานกับเสี่ยวจิน ไม่ช้าก็เร็วจะถูกโจชื่อค้นพบ เพราะต้องการเอาใจโจชื่อให้เก็บความลับของเขาไว้ วันรุ่งขึ้นเจียเต๋อจัดการงานให้โจชื่อ แต่วันแรกที่ไปทำงาน โจชื่อกลับไม่พอใจกับงานนี้ ผู้จัดการบอกให้เขาไปหาเจียเต๋อเพื่อหาตำแหน่งที่ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เจียเต๋อเป็นลูกเขยที่มีค่าของตระกูลเฉา เรื่องเล็กน้อยแบบนั้นง่ายมาก โจชื่อได้ยินเช่นนั้นก็พบว่ามันเข้าใจยาก รองผู้อำนวยการหลิวแต่งงานกับลูกสาวของผู้อำนวยการเฉา คุณหนูเฉาไงมีอะไรเข้าใจยากเหรอ เรื่องใหญ่ขนาดนี้นายไม่รู้เหรอ เป็นญาติกับแบบไหน จากนั้นเขาก็โกรธมาก และวิ่งเข้าไปในห้องทำงานของเจียเต๋อ ด่าเจียเต๋อว่าเป็นคนทรยศ กล้าที่จะทำเรื่องแบบนั้นลับหลังพี่สะใภ้ เจียเต๋อขอให้เขาพูดเบาๆ ถ้าคนอื่นมาได้ยินก็จบเหตุ พี่ควรสำรวจมโนธรรมของตัวเอง พี่สะใภ้ดีแบบนั้น พี่สะใภ้ตื่นนอนตอนเที่ยงคืนทุกวันเพื่อบดข้าว ทำถั่วเหลืองทำเต้าหู้ ที่บ้านมีงานเยอะแค่ไหนเธอก็ทำคนเดียว เธอทำงานหนักแบบนั้นก็เพราะใคร ไม่ใช่ว่าอยากให้พี่กินดีอยู่ดีเหรอ เจียเต๋อบอกให้เขาสงบลงก่อน รอตอนเย็นหลังเลิกงานจะอธิบายให้เขาฟัง เจียเต๋อหลอกเขาว่าเพราะเสี่ยวจินไล่ตามเขา ถ้าไม่แต่งงานกับเสี่ยวจินเขาจะตกงาน และสัญญากับโจชื่อว่าถ้าเขาเก็บเป็นความลับ จากนี้จะให้เขาเป็นรองผู้อำนวยการอย่างแน่นอน ช่วยเขาก้าวไปสู่ก้อนเมฆ แต่โจชื่อเป็นคนตรงไปตรงมาไม่สนใจ พี่ๆตามผมกลับไปที่บิ่งเคอร์เถอะ อย่าอยู่ที่เซี่ยงไฮ้อีกเลย เห็นเขาไม่ให้ความร่วมมือ หวังห่าวเพื่อนสนิทของเขาก็ไม่เงียบอีกต่อไป ชี้ตรงไปที่โจชื่อและด่าเขา โดยไม่รู้อะไรเลย ถูกน้ำบุกรุก โจชื่อที่อารมณ์ร้อนก็ทนไม่ไหวแล้ว พุ่งเข้าต่อสู้กับหวังห่าว เจียเต๋อรีบไปหยุดทันที ผลก็คือไม่ระมัดระวังเลยทำให้ ไอโฟน สิบสี่ ได้รับความเสียหาย หวังห่าวและโจชื่อทะเลาะกันหนักมาก แต่โจชื่อตกไปอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำ ถูกหวังห่าวที่บ้าคลั่งบีบคอ เจียเต๋อเข้ามาดูใกล้ๆทำไมตาของโจชื่อถึงเบิกกว้างล่ะ ก้มลงไปดูก็พบว่าโจชื่อหยุดหายใจแล้ว ทำไมแกฆ่ามันเหรอ ไม่ไม่ ผมไม่ได้ฆ่า แกดูสิดูสิ รองผู้อำนวยการช่วยผมด้วย รองผู้อำนวยการ ทำไมแกถึงกล้าทำแบบนั้น นี่คือญาติของฉันนะ รองผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคุณต้องเชื่อผม ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ฉันเชื่อนายแล้วจะมีประโยชน์อะไร นายไปอธิบายให้ตำรวจฝั่งนู้น หวังห่าวคุกเข่าด้วยความกลัวและขอร้องไม่ให้เจียเต๋อแจ้งตำรวจ เจียเต๋อก็ต้องการใช้โอกาสนี้จูงจมูกหวังห่าว ตอนนี้ฉันจูงจมูกหวังห่าวได้แล้ว ไม่ต้องกังวลว่ามันจะทรยศอีก ฉันจะช่วยแกก็ได้ แต่จากนี้ไปแกต้องฟังฉันทุกอย่าง ผมจะฟังคุณทั้งหมดฟังคุณทั้งหมด เจียเต๋อถอดเสื้อของตัวเองออก สวมแหวนของตัวเองใส่มือของโจชื่อ เปลี่ยนโจชื่อเป็นเขา จากนั้นโยนศพลงแม่น้ำ แช่ไม่กี่วันก็ไม่เห็นหน้าแล้ว ถึงตอนนั้นตู่ตู่เห็นแหวน ต้องนึกว่าเขาตายไปแล้ว แบบนั้นเขาจึงจะได้เป็นลูกเขยเศรษฐีอย่างสบายใจ ไม่กี่วันต่อมาตำรวจก็พบศพเน่า ที่เสื้อกั๊กมีปักชื่อเจียเต๋อ หวังห่าวแกล้งทำเป็นมาระบุ แล้วบอกว่าเป็นเขา ไม่นานตำรวจก็กลับบ้านเกิดเพื่อไปแจ้งกับตู่ตู่บอกว่ามีเรื่องเกิดขึ้นกับเจียเต๋อ เชิญสมาชิกในครอบครัวไปเซี่ยงไฮ้เพื่อทำงาน เราแค่มาแจ้ง ส่วนรายละเอียดเรายังไม่รู้แน่ชัด ตู่ตู่หน้าซีดเมื่อได้ยินแบบนั้น แม่ของเจียเต๋อก็กลัวจนเป็นลม